มามาพี่น้อง ก่อนสิไปทางหน้ามาทางหลังนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังนำเก็บเข้ามานะครับ เป็นปลาบู่เด้อครับเด้อ ปลาบู่ห้วย ปลาบู่ธรรมชาติเด้อครับพี่น้องครับ เป็นจั่งใด ตัวใหญ่อวดดวด อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ มื้อนี้บ่าวสลามจะพาพี่น้องนะครับ มาทำความรู้จักเกี่ยวกับเพศของปลาบู่นะครับ หลายคนที่มองว่ามันสับสนกันนะครับ มันเหมือนกันแยกยากนะครับ เฮาต้องเบิ่งจากติ่งเพศเขาเด้อครับพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับเคยกินนะครับ เมนูหยังครับที่จะแซ่บที่สุด เอ้า นึ่งซีอิ๊วหรือว่าจั่งใด มื้อนี้ก็นะครับ พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งเพศก่อนเด้อครับเด้อ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เลยนะครับเด้อ โอ้ย เบิ่งติละแก้มนะครับ เนื้อวางแก้มนี่จะแซ่บแฮงนะครับ ไหนอ่านกินปลาอีกแล้ว อ่ะ เป็นปลาห้วยที่เขาจันนะครับ ได้มาสี่โตมื้อนี้ การเบิ่งเพศครับพี่น้อง นี่ปลาบู่จะเป็นจั่งซี้เด้อครับ เพศตัวเมียนะครับ นี่ หม่องตรงนี้เขาจะใหญ่นะครับ เวลาเขาบีบมานี่นะครับ มันจะเป็นนะครับ เปๆ อยู่นะครับพี่น้อง ส่วนเพศผู้เป็นจั่งใดนะครับ เพศผู้นะครับ มันจะเป็นเดือยนะครับเด้อ ตัวนี้ก็เพศเมีย นี่ตัวนี้จะเป็นเพศผู้ เห็นบ่ครับ มันจะเป็นเดือยแหลมๆ ออกมา เวลาเฮากดลงไปตรงนี้นะครับ มันจะมีน้ำไหลออกพร้อม นี่จั่งซี้เด้อครับพี่น้อง นี่เป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ เพศมันจะแตกต่างกันนะครับ เป็นแนวทางและความรู้ให้พี่น้องนะครับ ได้เลือกนะครับ บัดหาอยากเลี้ยง แต่พอผมนี่กำลังนำเก็บเข้ามาเลี้ยงคือกันนะครับ เป็นปลาที่ได้รับความนิยมนะครับ เฉพาะกลุ่มนะครับ บางคนเขาก็บ่มักนะครับ ก็บ่เป็นหยัง แต่ราคานี่ก็จะค่อนข้างดีนะครับเด้อ นี่เพศผู้เพศเมีย ถ้าตัวน้อยๆ นี่มันจะเบิ่งออกนะครับ บางทีนะครับ ถ้าเฮาเบิ่งขนาดไซส์นี่อาจจะเบิ่งบ่ออกเลยนะครับ ต้องเบิ่งตรงเพศนะครับเด้อ นี่เห็นบ่ ตัวเล็กคือกัน นี่เห็นบ่ คล้ายกันมากนะครับพี่น้อง ตัวนี้ นี่เห็นบ่ เวลาเฮากดลงไป ตัวผู้มันจะมีเดือยออกมาจั่งซี้นะครับ นี่เป็นเดือยแหลมๆ ส่วนตัวเมียมันจะเป็นเหมือนฝ่ามือนะครับพี่น้อง เปๆ นะครับ นี่มันจะต่างกันนะครับเด้อ ตัวนี้จะเป็นคู่หนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นเพศเมีย ตัวผู้ เอ้ย เพศเมียนะครับ ตัวผู้มีตัวเดียวอยู่ในนี้ ใหญ่ๆ จั่งซี้ครับพี่น้อง เลี้ยงไว้นะครับ ก็ใช้เวลาหลายปีแล้วครับเด้อ เป็นปลากินเนื้อนะครับพี่น้อง ความรู้นะครับ เฮาก็ยังฮู้บ่ทันหลาย แต่ว่านี่ครับ ไซส์นี่ก็คือหนึ่งซอสนะครับ นึ่งซีอิ๊ว แซ่บหลายเป็นตาหน่าย ของแซ่บอยู่กับคนมัก พ้อกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ เนาะ สำหรับการนะครับ ดูเพศปลามื้อนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ